สวัสดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชมสมาชิกช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยล่างนะคะเป็นหลักหน่วยล่างสูตรเดิม ที่เคยเข้ามาแล้วตั้งแต่เดือน วัน เดือนกันยาเดือนตุลานะคะมันก็เดินดีมาเรื่อยๆนะคะสูตรนี้สิบสองงวดรวดนะคะยังไม่เคยผิดก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะ ใช้เป็นเลขเด่นเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดวันที่สิบ หก พฤศจิกายนหกสามนะคะสูตรนี้นะคะงวดที่แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะก็เราได้ให้ไว้ที่ เจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะคะปรากฏว่าเลขที่ออกคือสี่สิบ หลักหน่วยคือศูนย์นะคะหลักหน่วยคือศูนย์ ก็ศูนย์มาก็ถูกนะคะก็เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะอ่าเป็นงวดที่สิบสองนะคะสำหรับ สูตรนี้นะคะงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามเป็นงวดที่สิบสองงวดที่สิบสามก็คืองวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามมันจะเดินต่อได้อีกไหมเราก็ไปดูกันนะคะว่าสูตรนี้จะไปต่อได้อย่างไรนะคะสำหรับสูตรนี้มีเลขเด่นอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะมีเลขเด่นอยู่สี่ตัวแล้วเราก็ลองไปจับคู่กับหลักสิบหรือว่าเอา สูตรนี้ไปเทียบกับสูตรอื่นอีกนะคะเผื่อมันจะได้เป็นตัวที่ตัดให้มันน้อยลงนะคะ เรามาดู ที่มาที่ไปของตัวเลขในแต่ละ งวดก่อนนะคะวันที่สิบหกตุลาคมนะคะก็เราใช้สูตรของเรานี้ได้ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่สี่นะคะหลักแสนคือแปด บวกหลักหน่วยครั้งที่สี่ก็คือศูนย์นะคะแปดบวกศูนย์ได้เท่ากับแปดเป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่สองนั้นบวกค่าคงที่สามนะคะแปดบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือหนึ่ง เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าคงที่หนึ่งเป็นสองนะคะ เลขเด่นตัวที่สี่ บวกค่าคงที่สองเป็นสาม เราก็จะได้แปด หนึ่ง สอง สามคือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกสามผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือสามแปดอันนี้เป็นหลักหน่วยล่างนะคะหลักหน่วยคือแปดนะคะ หลักหน่วยคือแปด ตัวที่เราคำนวณได้ก็คือ แปดตัวนี้นะคะ ค่ะก็ถูกอันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะคะนี่เป็นงวดที่สิบเอ็ดของสูตรนี้นะคะ ต่อไปเราจะดู งวดที่สิบสองวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่เพิ่งออกไปไม่นานนี้เองนะคะเราใช้สูตรเดิมก็คือหลักแสนเป็นสอง บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่ก็คือห้านะคะ สองบวกห้าได้เท่ากับเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่สามนะคะเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งก็เป็นหนึ่ง เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าคงที่สองก็เป็นห้าอ่ะเป็นสามนะคะขออภัย ก็เป็นสาม เลขเด่นสี่ตัวก็คือเจ็ดศูนย์หนึ่งสามนะคะเป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามผลปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือ สี่ศูนย์นะคะหลักหน่วยก็คือศูนย์ตัวที่เราคำนวณได้ก็มีศูนย์นะคะ สำหรับงวดนี้ก็ถูก เป็นงวดที่สิบสองต่อไปงวดที่สิบสามเราก็จะไปดูว่า วันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสามนี้สูตรนี้ยังจะเดินต่อได้อีกไหมถ้ามันเข้าต่อก็แสดงว่าเป็นงวดที่สิบสามนะคะ เราก็ใช้หลักแสนเหมือนเดิมนะคะหลักแสนก็คือห้า บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวครั้งที่สี่ก็คือสอง ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่สามได้เท่ากับสิบเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือศูนย์ เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งเป็นหนึ่ง เลขเด่นตัวที่สี่บวกค่าคงที่สองเป็นสาม เราก็จะได้เลขเด่นเจ็ดศูนย์หนึ่งสามคือเลขเด่นของหลักหน่วยล่าง งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกสาม ทั้งสามตัวสี่ตัวนี้ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างเราก็ไปลุ้นกันนะคะเพราะว่าสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตีนะคะว่ามันจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ จากสถิติของสูตรนี้นะคะเราดูเริ่มเดินมาตั้งแต่วันที่สิบหกพฤษภาคมหกสามนะคะสูตรนี้ ก็เข้ามาเรื่อยๆยังไม่เคยหลุดนะคะ สูตรนี้เดินดีอย่างต่อเนื่องนะคะวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสาม เลขเด่นที่เราได้ก็คือเก้าสองสามห้านะคะเก้าสองสามห้าปรากฏปรากฏว่าเลขที่ออกก็คือสองสองนะคะหลักหน่วยคือสองก็มานะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนหกสามเลขเด่นที่เราได้คือสี่เจ็ดแปด ค่ะเลขที่ออกคือสองสี่ หลักหน่วยคือสี่ก็มานะคะวันที่สิบหกมิถุนา ก็ ศูนย์สามสี่หก หลักหน่วยคือสี่ตัวที่เราคำนวณได้ก็มีสี่ก็จะเห็นว่าสูตรของเรามีโอกาสที่จะมาครบสิบหน่วย ได้สูงนะคะงวดแรกที่มีมาครบสิบหน่วยอันนี้มันเป็นเลขเบิ้ลนะคะก็ถือว่าถ้าจะครบก็ถือว่าครบนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะพองวดนี้นะคะวันที่สิบหกมิถุนายนเข้าหลักหน่วยด้วยหลักสิบเลขหกก็เข้ามานะคะ แล้ว งวดไหนที่มันเข้า หลัก อันนี้ก็เข้ามาเรื่อยๆเป็นหลักหน่วยนะคะหลักหน่วยโอกาสที่จะเข้ามาในหลักสิบหน่วยก็สูงอยู่เช่นกัน ตั้งแต่วันที่สิบหกกันยานะคะห้าเจ็ดก็เข้าสิบหน่วยนะคะวันที่หนึ่งตุลาห้าเจ็ดก็เข้าเออห้าเก้านะคะขออภัย หลักหน่วยคือเก้าหลักสิบคือห้าก็มาครบนะคะวันที่สิบหกตุลา หลักหน่วยคือแปดหลักสิบคือสามก็ครบนะคะส่วนวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามหลักหน่วยมาที่หกและวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสามสูตรนี้จะเดินต่อได้ไหมนะคะเจ็ดศูน หนึ่งสาม จะไปต่อหรือไม่ เป็นงวดที่ สิบสาม ได้ไหม เราก็ไปลุ้นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้นะคะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ดูให้ผ่านๆไว้เป็นแนวทาง แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีแนวทางยังไม่มีเลขเด่นที่อยู่ในใจ ก็ลองดูสูตรนี้นะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสาม ในหลักหน่วยล่างนะคะ บางครั้งมันอาจจะเดินต่อก็ได้ เพราะสถิติที่มันเดินมา สิบสอง งวด มันไม่เคยหลุดเลย มันอาจจะไปต่อ ได้นะคะ เราอาจจะมีตัวเลือกอีก ถ้าสมมุติว่าเรามีหลักสิบอยู่แล้ว ถ้ามีหลักสิบเด่นๆอยู่แล้ว เราลองเอามาจับดู หรือว่าถ้าเรามีสูตรของหลักหน่วย นะคะ สูตรหลักหน่วยสูตรอื่นที่มันเดินดี ลองมาจับคู่กัน มาชนกันว่าตัวไหนที่มันชนกัน แล้วเราก็จะเหลือตัวที่ ตัดน้อยลงนะคะ เหลือตัวที่เลือกน้อยลง เราก็จะได้ลงทุนได้น้อยลงนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้ายังไงคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ คลิป หน้าจะลง พยายามลงให้ครบสำหรับสูตรที่มันเข้าในหลักหน่วยล่างนะคะ สูตรที่เข้าในหลักหน่วยล่าง งวดที่แล้วเราจะมีอยู่สามสูตรนะคะ งวดที่แล้วเราจะมีอยู่สามสูตร ก็ สูตรนี้นะคะ หลักหน่วยล่าง สูตรนี้ที่งวดที่แล้วได้ศูนย์ หนึ่ง เก้า มันก็เข้ามาที่ศูนย์ แล้วก็สูตรนี้นี่คือ สูตรที่ลงไปให้สูตรสูตรที่กำลังทำอยู่นะคะ แล้วสูตรอีกสูตรนี้ก็แปดเก้าศูนย์สี่นี่คือ มันเป็นสูตรเดิมของ งวดก่อนๆ แต่ว่ามันเคยหลุดไปนะคะ มันเคยหลุดไป ก็เลยไม่ได้นำเสนอให้ พอเรามาคิดดูมาคำนวณใหม่อีกทีมันกลับมา มันสามารถกลับมาได้ในหลักหน่วยล่างอีกครั้งหนึ่ง สี่งวดห้างวดติดต่อกัน ก็งวดที่แล้วก็ได้ศูนย์นะคะ ก็เข้ามาที่หลักหน่วยจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปจะได้ลง สูตรนี้ให้เพื่อนๆดูนำเสนอให้เพื่อนๆดู เพื่อเป็นแนวทางเลือกอีกครั้งอีกทางหนึ่งนะคะว่า โอกาสและความน่าจะเป็นสำหรับสูตรนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่มันหลุดไปพักหนึ่งแล้วมันกลับมาใหม่นะคะ กลับมาใหม่ ก็เข้าติดต่อกันอยู่ สี่ห้า งวดนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ดูใน สูตรต่อๆไป ถ้ายิ่งมีหลายสูตรที่มันเดินดี สูตรที่มันเดินดีตลอดยังไม่เคยหลุดเนี่ย ความน่าจะเป็นมันก็สูง เราลองเอาสูตรที่มันเดินดีๆมาเทียบชนกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้และขอให้เพื่อนๆโชคดีเฮงๆปังๆกันในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกสาม สวัสดีค่ะ